300 กว่าบาทกินไม่กินก็ซื้อไปฝากไป นี่ราคา 3-4 ล้านนะพี่ เขาวิ่งเช็คแล้วเขาก็ไปซื้อหลัง3 ล้านหมด มันก็เหมือนกับผมหา ลูกค้ามา ซื้อบ้านหลังอื่นแล้วกว่า5หลังจะขายแล้วถึงคิวพี่ พี่คิดว่ามันกี่เดือนล่ะมันนานไหม
อืม
1 ปีไม่นานสำหรับผมเลย นะฮะ
ลูกค้าบอกนานแต่นานสำหรับฉันแต่ลูกค้าบอกนานสำหรับฉัน
ทำไมว่าผมรับงานครับ ก็ทำไม แล้วผมถึงจะได้เงินขายไม่ได้ผมก็ไม่ได้เงินการันตีการงาน วิธีการทำงานมันการันตีการ ทำงานของผมเลยนะครับขายแล้วถึงจะได้เงิน มันคุ้มค่าออกพี่ ไม่นานเลยนะครับ ถ้าลูกค้าขอลด6 เดือน ถ้าคุณทำการบ้านไปคุณจะลดให้ได้ ก็มีบางหลังที่ผมรับ6 เดือนเพราะว่ามันถูกโอเคยอมให้ได้จบปัญหาโดยเร็วไม่ต้องบอกเขาว่าบ้านพี่ขายถูกที่สุดเลยครับรับรองว่าขายได้ภายใน1 ปีแน่นอนไม่ใช่ไม่ต้องบอกเขาเขาต่อมา6 เดือนก็6 เดือน เพราะว่าของเขาถูกที่สุด5 หลัง คนอื่นขาย4.5 ล้าน 4.5 ล้านแต่ของเขาขายแค่3 ล้าน ถ้าคุณไปบอกเขาเขาก็เหยียบ4 ล้านเหมือนกันนะครับ
อืม
นะฮะคุณก็โอเคนั่นคือถ้าคุณทำการบ้านไปอ่ะก่อนจะไปรับอ่ะ คุณจะจบคำถามนี้ได้นะครับ ขอลดค่าคอมมิชชั่นผมเคยโดนเลยขอ 2% บอกเขาเลยครับพี่ครับ มันมากตรงไหนเลยพี่ลองดูซิว่าขายบ้านไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมครับอย่างที่ผมได้แจ้งพี่มาว่ามีกี่ขั้นตอนไม่ใช่ว่ามาดูหน้าบ้านแล้วซื้อเลย ไม่ใช่ว่าลูกค้ารายแรกแล้วบ้านพี่ราคา1.2 ล้าน ค่านายหน้าผมอ่ะ 30,000 พี่แล้ว6 เดือน3 เดือน5 เดือนผมถึงจะได้ กับราคาที่พี่ตั้งไว้ แล้วผมวิ่งไปวิ่งมาพี่ 30,000 ไม่ได้เยอะเลย นะครับ สำหรับการบริการลูกค้าทุกคนเวลาผมพูดแล้ว ไม่เคยบอกว่าแพงไม่เคยมีใครเลย พี่เชื่อไหมครับ ว่าวันที่ผมไปโอนบ้านกับเขา ผมได้รับค่าคอมมิชชั่นแล้วผมยังได้ทิปอีกไม่มีใครบ่นว่าแพงเลย ไม่เคยมีใครบอกว่าโอ้โหขายฝากขายบ้านกับคุณค่าคอมมิชชั่นแพงมากไม่เคยมีเลยนะพี่ มีแต่คนโอนแล้วก็ยังให้ทิปมาอีก นะครับรับรองว่าไม่แพงพี่แล้วก็ไม่ได้คิดเกินคนอื่นด้วย เขารู้อยู่แล้วเพราะว่า เขาศึกษามาแล้วแต่เขาขอลดถ้าคุณลดคุณก็เสียถ้าคุณไม่ลดคุณก็ได้เท่าเดิมนะครับ ยืนยันเพื่อความเป็นมืออาชีพ ว่า คุณ ไม่รับบ้านหลังนี้คุณก็มีงานทำ ไม่จำเป็นต้องแลกลดแลกแจกแถมเพื่อจะดึงงานเข้ามาให้ได้ นะครับ จนกว่าเขาจะตอบว่าไม่ฝากอะแพงไป คุณก็กลับบ้านไปเลยครับแล้วหรือไม่ถ้าคุณดูราคาทรัพย์แล้วมัน10 ล้านคุณค่อยโอเคได้ เขายืนยันถึงขั้นนั้นแต่ถ้าล้านเดียวคุณยอมไหม 20,000 นะฮะ ดูราคาด้วยทำการบ้านด้วยแล้วคุณจะตอบคำถามนี้ได้นะครับแล้วก็จะชี้แจงเขาได้ นะครับลดค่าคอมมิชชั่นอย่าไปลดเลย มั่นคงไว้ตั้งมั่นไว้ ลดไปคุณก็ทำลายตัวเองเพราะว่าทุกค่าใช้จ่าย เงินคุณทั้งนั้น นะครับ บอกเขาไปเลยว่ามันไม่แพงเลยเพราะทุกคนที่ไปโอนให้กับคุณแถมทิปให้อีกต่างหากนะครับทุกคนหน้าบานยิ้ม คำถามต่อไป คุณมีคนซื้อหรือยัง เขาบอกว่า เป็นคำถามที่เจอบ่อยๆ ตอบเขาไปเลยครับว่ายังไม่มี ถ้ามีคุณก็ตอบว่าเขามีแล้ว แต่โดยมากแล้ว ไม่น่าจะมี นะครับแต่คุณอาจจะไม่กล้าจะบอกว่า จะตอบว่ามีตอนนี้ยังไม่มีแน่นอนเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการตลาดเลยแต่ว่าเมื่อผมเริ่มทำการตลาดแล้วจะมีคนมาดูบ้านคุณพี่จะมีคนโทรมาสอบถามเยอะกว่าที่ผ่านมาแน่นอน แล้ว ซื้อไม่ซื้อ ไม่ใช่หน้าที่ผม ขายไม่ขายไม่ใช่หน้าที่ผมขออภัยครับขายไม่ขายไม่ใช่หน้าที่ผม ผมมีหน้าที่ทำการตลาด ชักชวนและก็ทำให้บ้านของพี่ผ่านสายตาของคนมากที่สุดยิ่งผ่านตาเยอะก็มีโอกาสขายเยอะนะครับ เขาต่อราคา ผมไม่สามารถตัดสินใจได้ครับตั้งผมเป็นตัวแทนวันนี้ชื่อหลังโฉนด ก็ยังเป็นคุณพี่เหมือนเดิม หน้าที่ผมคือหาคน มาเสนอราคาซื้อพี่หน้าที่ของพี่ ก็คือตัดสินใจ ว่าจะขายหรือไม่ขาย พี่ขาย ก็โอเคพี่ไม่ขายผมก็เริ่มงานอีกรอบนึง ไม่ใช่หน้าที่ผม นะครับ แต่ถ้าถามว่าวันนี้มีคนซื้อหรือยังยังไม่มีการตลาดยังไม่ได้เริ่มเลย พี่เซ็นสิครับ ผมจะหาคนซื้อมามันเป็นหน้าที่ผมถ้าพี่ไม่เซ็นผมจะหาคนซื้อได้ยังไง เซ็นเลยครับ เคยลงขายในเว็บไซต์ ไปบ้างแล้ว พอมีลูกค้ามาดูแต่ยังไม่จบจะขายเองได้ไหม อันนี้ก็มีคำถามแบบนี้แน่นอนเขาถามผมอยู่แล้วนะครับกว่าจะรับนี่เคยฮะทุกคำถามที่อยู่ในกระดาษนี่ผมเคยตอบกับลูกค้ามาหมดแล้วนะเนี่ย ทุกคนก็คงเจอเหมือนกันซ้ำๆกันเพราะงานเราเป็นเหมือนกันนะครับ เหมือนกับข้อแรกเลยว่า ผมจะแจ้งเขาว่าพี่ครับ ถ้าซื้อถ้าขายก็ขายไปแล้ว นะฮะแต่ถ้าวันนี้แต่งตั้งผม ข้อดีก็คือผมจะทำงานให้พี่ทุกอย่าง ข้อเสียผมบอกพี่ได้เลยว่าอย่างเดียว พี่จะขายเองก็ได้แต่พี่ก็ต้องจ่ายค่าบริการให้กับผมและผมจะบริการให้พี่ดีที่สุดแล้วทำไมพี่จะมานั่งทำงานเองอีกทำไม พี่มีลูกค้าอยู่แล้วนะครับถ้าพี่นึกออกพี่ลงในข้อ10ได้เลยว่ามีใครบ้างผมยินดีถ้าคนในรายชื่อข้อ10มาซื้อ ผมก็จะไม่รับค่าบริการใดๆยกเว้นแม้แต่ยกเว้นว่าพี่จะใช้บริการจัดหาสินเชื่อกับผม นะครับถ้าพี่จะจัดทำเองทุกอย่าง ก็ไม่ต้องจ่ายค่าบริการใดๆให้กับผมผมเพียงแค่ขอชื่อเขาเท่านั้นพี่ระบุลงในข้อ10ได้เลยครับถ้าไม่พอพี่เขียนลงในข้อ13อีกก็ได้ นะครับแต่อย่าลืมว่า ถ้าพี่ให้ผมทำงานให้ นะครับเขาโทรมาติดต่อบ้านพี่ แล้วพี่บอกให้ผม ว่าเบอร์อะไรผมจะเริ่มทำงานของผมทีโดยการโทรไปสอบถามเขาคัดกรองเขา ว่าพี่ครับพี่มีรายได้เท่าไหร่ พี่เป็นเจ้าของบ้านพี่กล้าถามเขาไหม ว่า เขามีเงินเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่ ที่จะมาซื้อบ้านหลังนี้ ทำไมเขาถึงชอบบ้านหลังนี้จะมาอยู่กันกี่คน ต้องใช้สินเชื่อไหมจะซื้อเงินสดหรือเปล่า มันคงไม่เหมาะสำหรับพี่เพราะพี่ไม่ได้ถามคำถามนี้บ่อยๆ <coughs> แต่กับผมแล้วมันง่ายมากเพราะผมถามทุกวัน คำถามนี้นะครับ มันคงไม่แปลกอีกถ้าวันนี้ผมจะต้องถามอีกคนนึง มันเป็นหน้าที่ของผม ที่จะตอบที่จะถามนี้ผมมีวิธีเพราะผมถามทุกวันแต่มันคงลำบากสำหรับพี่ถ้าพี่จะถามว่าเงินเดือนเขาเท่าไหร่มีเงินฝากบ้างไหมมีเงินสดไหมติดบูโรหรือเปล่าสำหรับพี่เพราะพี่ไม่เคยได้ถามใครมันจะกระดากมากเลยนะครับ พี่ให้ผมทำงานให้เซ็นเลยครับพี่ ผมจะทำงานให้พี่เอง
จริงๆยอดมากหนูไม่เคยชมพี่ตังเลย